มีคำถามเรื่องผมมานะคะว่ารังแคเกิดจากอะไรจะแก้ไขให้ตรงจุดนะคะ ต้องทำยังไงบ้าง
สารเคมีตกค้างบนหนังศีรษะครับ มาจากส่วนมากแล้วจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เช่นยาสระผม นี่ตัวเรื่องใหญ่เลย เพราะว่ามีสารเคมีตกค้างในลักษณะที่เป็นเหมือนซิลิโคนใส่เข้ามาเพื่อให้ผมนั้นทิ้งตัวผมตรงอ่ะพูดง่ายๆนะครับ รวมไปถึงครีมนวดต่างๆ พวกนี้ก็จะมีสารตกค้างเยอะมากนะครับ รวมไปถึงคนที่เป็นหงอก แล้วก็พวกต้องย้อมสีต่างๆ ทุกเดือนนะครับ มากกว่านั้นก็พวกไฮไลท์ ที่ว่าต้องกัดนะครับให้ผมเปลี่ยนเป็นสีขาวก่อนถึงจะไปโกรกเป็นสีเขียวสีแดงอันนี้หนักเลย นะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกลักษณะพวกมูสพวกสเปรย์พวกแว็กอะไรต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาเนี้ยเวลาใช้เสร็จเนี่ยเราล้างออกก็จริง แต่มันไม่หมดครับมันมีประจุมันจะเกาะบนหนังศีรษะนะครับพวกเนี้ยนะครับมันจะมีความเป็นกรด นะครับจะกรดมากกรดน้อยแล้วแต่ยี่ห้อ แต่ถ้าขึ้นชื่อว่ากรดแล้วเนี่ยมันจะกัดกร่อนนะเฟิร์น
อืม
มันก็จะกัดกร่อนหนังศีรษะของท่านผู้ชมแต่นี้ร่างกายเขารู้ครับเขาฉลาดเขาไม่ได้โง่เขลาเบาปัญญาเพราะเขารู้ว่ามีกรดเขาต้องการสู้ เขาก็พยายามนะครับให้ร่างกายนั้นผลิตน้ำมันขึ้นมาต้านลดการกัดกร่อนของไอ้กรดที่ว่าตะเกียนะครับผลิตมาจากไหนน้ำมันน้ำมันมาจากในรูขุมขนเนี่ยในแต่ละเส้นผมเนี่ยมันมีรูของมันในรูเนี่ยจะมีต่อมอยู่ต่อมหนึ่งชื่อต่อมซีบัม มันจะผลิตน้ำสีเหลืองๆนะครับมีลักษณะมันๆเขาเรียกน้ำมันซีบัม ปกติเขาจะผลิตแค่พอเหมาะไม่ผลิตมากเกินเขาผลิตมาเพื่อเป็น ให้ผมเราเงางามเคลือบป้องกันไม่ให้สูญเสียความชุ่มชื้นของผมแต่ในกรณีคนมีสารพิษหรือเป็นกรดตกค้างเนี่ยเขาจะผลิตมาก ทำให้ผลิตออกมามากพอผลิตออกมามากเกิดอะไรขึ้น เกิดเคลือบหนังศีรษะ ในขั้นแรกเราจะคันหัวเพราะว่าจุลินทรีย์ในอากาศชอบมันจะลงมากินกินเสร็จมันขี้ออกมามันจะเหม็นสระเช้าเช้าบ่ายๆคันบางคน9
อืม
โมง 10 โมงไปทำงานคันยิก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 นั่นแหละ อาการเนี่ยบอกชัดแล้วบางคนเหม็นด้วยนะสระไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยผ่านไปสระตอนเช้า6 โมงไปถึงที่ทำงาน10 โมง 11 โมงคันยิกยิกยิกพอบ่ายๆจับหัวเหม็นไปหมด
อืม
บางคนพอดึงออกมาผมออกมาไม่มีรากผมไม่มีชัดเจน จุลินทรีย์ลงไป ในรูขุมขนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญ มันจะทำให้เกิดการ หนังศีรษะเมื่อกี้ที่บอกนะครับเกิดการสลัด ร่างกายต้องการพยายามจะดันไอ้เคมีนี้ออก เพราะว่ามันตกค้างไงเขาพยายามสลัดเหมือนสลัดผิวชั้นนอกอะหนังหลังรังแคก็คือเหมือนกับขี้ไคลเราพยายามจะดันออกพอเขาดันออกเนี่ยหนังใหม่มันจะได้สะอาดแต่ว่าเราตอนเย็นเราดันสระเอามาใส่อีก
อืม
มันก็เลยมีทุกวัน ปูสระดันออกมึงก็มาใส่อีกเนี่ยกลไกนี่คนไม่รู้ เราไม่รู้เราก็เอ๊ะทำไมรังแคเยอะต้องสระเยอะๆยิ่งกับเรามาใส่ร่างกายดันออกมาใส่ไม่จบ วิธีแก้ง่ายๆใช้แชมพู Tanarin 24 ตัวเดียวรู้เรื่องครับนะครับเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูใครใช้ตัวนี้นะครับช่วยมาคอมเมนต์หน่อยดีไม่ดีจะทราบกัน
มีรีวิวเยอะเดี๋ยวเฟิร์นแทรกให้ดูแล้วก็ทรีทเมนต์อีกตัวหนึ่งดีไหมตัวหมักผมอะครับ
ได้ครับตัวหมักผมก็ได้แต่ว่าจริงๆ Tanarin จริงๆเนี่ยตัวเดียวเอาอยู่แล้วแต่สำหรับคนที่มีปัญหานอกจากรังแคแล้วยังมีผมเหม็นมันรวมไปถึงเป็นสิวรวมไปถึงเป็นชันตุเป็นสะเก็ดเงินอะไรต่างๆบางคนผมร่วงด้วยรากผมไม่ค่อยจะมีร่วงออกมาแล้วหมายถึงว่าผมที่ร่วงที่พื้นหยิบออกมาแล้วรากผมไม่มีไอเนี้ยต้องหมักเลย
อืม
สำคัญมากเพราะมันจะลงไปใน พิษที่อยู่ในรูที่ว่าที่เล่ามาตะกี้ถ้าทำแบบนี้ครับเช้าเย็นเช้าเย็นไม่เกินเซตหนึ่งครับรู้เรื่อง
ครับก็ปัญหานี้จริงๆเราแก้ไขได้ง่ายนะคะ
และอย่าไปใช้แชมพูเดิมอีกจะต้องรู้ตรงนี้ก่อนถ้าเราหายปุ๊บแล้วเรากลับไปใช้อีกมันก็เอาเคมีมาใส่อีกก็เหมือนต้นไม้ปลูกอ่ะมันต้องการดินที่ดีเราเอาสารเคมีไปใส่บ่อยๆดินมันก็กลายเป็นกรดหมดต้นไม้ก็เฉาถ้าเราอยากจะให้ต้นไม้กลับมาดีเราก็ต้องใส่ตัวล้างสารพิษก็คือฤทธิ์จืดต่างๆเช่นเราเอาหญ้านางรางจืดหรือสมุนไพรต่างๆที่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนั่นแหละ ในทางของต้นไม้นี่ก็ไม่ต่างจากผมเราเลยเราต้องล้างพิษออก พอเราล้างพิษออกเสร็จประมาณ1เดือนสะอาดหมดผมก็จะแห่กันขึ้นตามรู1รูขึ้นได้มากสุด4เส้น
อืม
นะครับแต่ถ้าท่านหายเสร็จท่านไม่รู้ท่านไปใช้ เหมือนเดิมมันก็โปะคุมอีกก็เอาอีกแล้วผ่านมา2เดือนรังแคมาอีกแล้วท่านก็จะคิดอะไรวะกลับมาอีกแล้วท่านเป็นคนเอามาใส่หัวเอง